พระเอกน้องเอ็ดพระเอกตกเป็นข่าวเจ้าของซิงเกิล คนของใจรักพ่อมด พร้อมด้วยหนุ่มนักรำจากจังหวัดอ่างทอง พระเอกน้องตัวหรือว่าน้องรุ่งอรุโณทัย พร้อมด้วยดาวตลก สุดหล่อทั้งสาม น้องเต๋า น้องเบลน้องวาน นี่ครับ ตอนนี้ให้ชมการไร่รำ ดูความหล่อความสวยกันก่อน นี่คือศิลปินประจำทีมงาน ของพระเอกมาทองคำศรรามน้ำเพชร อย่าลืมครับพี่น้องฝากติดตามกันด้วย สิบเก้าธันวา วันเกิดพระเอกศรรามของเรา มีการแสดงคอนเสิร์ตนะครับ ที่อยุธยาซิตี้พาร์คหรือว่าโรตัสอยุธยานะครับ สิบเก้าธันวาตรงกับวันศุกร์นะครับพี่น้อง ตอนนี้ท่านสามารถซื้อบัตร ที่ตามเซเว่นได้เลยนะครับพี่น้อง ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ พิพาทประจำทีมงาน บรรเลงพิพาทเนี่ยโดยคุณน้องติ้วเสียงปีจากน้องต้อง เสียงตะพนจากน้องต้น
โอ้ยลำเสร็จแล้วยังลำอยู่คนเดียวอยู่เลย
นั่งเถอะพ่อคุณ นานจะได้รับ
ถึงมียศศักดิ์ ไม่ยากยิ่ง สมกับเป็นสิ่ง นักสู้ ฝีมือก็ร้าย ใครๆก็รู้ เคยปราบศัตรู ถอยลน เราจะนอง ก็เป็นหนึ่งเป็นคน ใจถึง จริงแท้ ศัตรูไม่กล้า มาลังแก
เหลา
เพราะนี้ความแพ้ ไม่พ้น
ฉายานักรบ ล ปหล่อแถมยังเป็นต่อคารม
หล่อทั้งโคตรเลย
ทั้งยศศักดิ์ ก็เหมาะสม ผมไม่ ชอบคมเหงคน ผมรักชื่อ ไม่ทำชั่ว ไม่ยอมให้ตัว ตกต่ำสิ่งดีใครเตือน เนื้อตามทุกถ้อยคำเข้มข้น ได้เป็นนักร้อง ตัวลือเคยสร้างชื่อ เข้าชน
ขอเอ่ยวาทะ นามอนุทิน
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใช่เหรอ
ว่าไม่ดีมั้ง
อเนกลา
อ๋อ
ภ
เปลี่ยนเถอะ
ฮะ
เปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยน
ไม่เคยว่าเว น้ำเลวัด
เฮ้ย
ว่าชื่ออะไรก็ไม่ถูกใจมึงว่ะ
เดี๋ยวเอา
มึงไม่ต้องมา
วาง